สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องต่อไปนี้ที่ผมจะเล่านะครับต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอุทาหรณ์ชั้นดีแล้วก็ที่สำคัญ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกับเด็กวัยรุ่นอ่าผมชอบมากกับคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีประสบการณ์ในการที่จะฝากเรื่องมาเล่าหรือมาเล่าในตัวเองครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องแบบนี้มันใกล้ตัวอ่าในโลกของยุค ห้าจี ที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะเราก็รู้สึกว่ามันเร็วนะครับ แต่สิ่งที่มันเร็ว มาพร้อมๆกับยุค ห้าจี ก็คือเรื่องของ มนต์ดำต่างๆเรื่องของวัตถุมงคลสายดำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับ สายดำ ไสยศาสตร์ดำนะครับแล้วก็เรื่องของคุณเรื่องของของต่างๆเนี่ยมันก็มาแบบ ห้าจี เหมือนกันนะครับลองมาฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ชื่อเรื่องว่าน้ำมันพรายสายดำนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันย้อนไปเมื่อสักประมาณสัก ก่อนโควิดเหมือนกันครับประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี่นะฮะ เป็นเรื่องของคุณทีนะครับคุณทีเนี่ยส่งเรื่องนี้มา คุณทีเนี่ยทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในบริษัทแห่งนี้ ต้องบอกว่าตัวคุณทีเนี่ยเขาพูดเองนะเขาให้นิยามของตัวเองว่า เป็นคนที่ไม่หล่อเลย คุณที มีน้ำหนักตัว สักเจ็ดสิบกิโล แล้วก็มีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซึ่งเป็นคนเป็นคนอ้วนแล้วก็เป็นคนเตี้ยนะเขาพูดอย่างนี้นะผมไม่ได้ไปบูลลี่เขานะครับแล้วก็มีผิวพรรณที่ดำนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย ด้วยบุคลิกแบบนี้หรือ เอ่อ รูปร่างแบบนี้ ทำให้เรื่องของผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณทีจะเป็นคนที่พูด แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเติบโตมาในครอบครัวที่ก็ค่อนข้างจะ เป็นคนที่มีสตางค์หน่อย แต่เนื่องด้วยพอจบเรียนจบอะไรมาเนี่ยมันก็ต้องทำงานเป็นเรื่องปกตินะฮะ จนวันหนึ่งได้ไปเข้าทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง ก็จะเห็นพวกคนที่จบใหม่ๆมาเนี่ยก็จะแบบเข้ามาทำงานรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆการแต่งตัวผิวพรรณต่างๆเนี่ยก็จะดูดี แต่คุณทีเองเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าผมเนี่ย ผมไม่เคยเข้าไป ร่วมอะไรกับเขาเลย เราก็บอกว่าพี่ทีพี่ทีคิดมากไปหรือเปล่าบางทีไอ้รูปร่างหน้าตาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันแค่เป็นรูปลักษณ์พี่ เนื้อในเราคือจิตใจ เราอาจจะ มีจิตใจดีอะไรแบบนี้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตานะบางทีบอกฟังให้จบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เขาก็แบบด้วยความเก็บความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ทำงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ มันจะมีน้องคนหนึ่ง น้องคนนี้เขาชื่อน้องแก้ม น้องแก้มเนี่ยเป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีแล้วก็เข้ามาทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับเขาจะรับสมัครนักศึกษาที่แบบเรียนจบมานะครับแล้วก็จะเข้ามาทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้แล้วกัน นะฮะก็เข้ามาจากคนละต่างสถาบันนะครับเข้ามา ตัวพิธีเองบอกว่าผมรู้สึกได้เลยว่าผมชอบผู้หญิงคนนี้มาก แต่ผมก็คิดในใจว่ามันคงไม่ไปถึงจุดนั้นหรอก แค่จะมองเขาเนี่ยแล้วเขาหันมาสบตาเนี่ยผมยังหลบเลย เนื่องด้วยบุคลิกของผมรูปร่างของผมเนี่ยมันไม่มันไม่เข้ากันเลยนะครับ เขาก็ทำงานไปแล้วก็เฝ้าดูน้องแก้ม ครับน้องแก้มก็มีอัธยาศัยดีเวลา พิธีเดินไปไหนอะไรยังไงเดินผ่านก็สวัสดีก็ทั้งทั้งที่แบบรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกันต่างกันแค่ปีเดียวประมาณนี้นะครับ น้องเขาก็นิสัยดีแล้วก็ที่สำคัญด้วยความนิสัยดีอัธยาศัยดีมันก็จะมีคนที่ไปจีบ นะครับ พิธีก็เฝ้าดูอยู่ตลอดว่าเออเฮ้ยมีใครไปจีบไหมมีอะไรไปเนี่ยมันก็จะมีหนุ่มคอยซื้อน้ำซื้อขนมซื้อ สิ่งต่างๆให้อยู่ตลอด ซึ่งพิธีก็ได้แต่แอบมองอยู่อย่างห่างๆนะฮะ ระยะเวลาผ่านไปสักประมาณสักหกเดือน ตัวเขาเองก็แบบนี้นะฮะ คอยดูคอยมองคอยเป็นคนที่แบบว่าอ่าหวังดี เวลาที่ถามอะไรก็จะตอบมากกว่าที่ถามมานะครับให้ประโยชน์กับน้องนะฮะแต่ก็ไม่กล้าที่จะไปแบบ ไปซื้อของให้หรืออะไรให้นะครับ หลังจากนั้นมาก็รู้ว่าน้องแก้มเนี่ยมีแฟนแล้ว เป็นคนในบริษัทนี่แหละนะครับ เขาชื่อพี่ต้า ต้านี่ก็มาจีบน้องแก้ม แก้มก็อ่ะนะคุยด้วยอะไรด้วยก็คบกันอ่ะเนี่ยตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน แต่ในความรู้สึกของพี่ทีเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกชอบอยู่เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยน แต่ว่าก็รู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็เฝ้าดูอยู่เรื่อยๆนะครับ จนผ่านระยะเวลาไปนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันมีงานปาร์ตี้กันอยู่ในบริษัทนะครับเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยเขาจะเลี้ยงทุกปีนะครับเวลาที่ พอถึงกำหนดนะของวันที่จะปิดปิดโรงงานนะครับในการที่จะไปเที่ยวปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะจัดเป็น meeting อยู่ในบริษัทนะครับ ตัวพี่ทีเองก็ได้ไปอยู่ในในในโต๊ะโต๊ะหนึ่งแล้วกันที่มี เหล่าบรรดาพี่ๆน้องๆอะไรเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ ไม่ค่อยไปอยู่ในกลุ่มที่หน้าตาดีๆอะไรประมาณนี้ ก็จะนั่งคุยกันแล้วก็ดื่มไปด้วยพี่ทีก็เฝ้ามองน้องแก้มอยู่น้องแก้มก็อยู่กับพี่ต้าอยู่นั่งคุยกันอีกอีกโต๊ะหนึ่งครับ ก็ดื่มไปเริ่มจะตึงๆแล้วในความรู้สึก พี่คนหนึ่งนะครับที่เขาอยู่ข้างๆเนี่ย เขาชื่ออนุชาเขาก็บอกว่าไอ้ที มึงก็อยู่บริษัทนี้มานานกูไม่เห็นมึงมีฟงมีแฟนกับเขาหรือวะมึงไม่จีบสาวมึงเป็นเกย์เปล่าวะ พี่ทีก็บอกเปล่าพี่ผมก็ชอบผู้หญิงแหละโอ้แต่ผู้หญิงที่ไหนมันจะมาชอบผม ผมก็ คนลักษณะนี้อ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยดำก็ดำไม่มีใครมาชอบผมหรอก พี่ชาก็บอกโอ้ยไอ้ทีมึงก็พูดไป คนเรามันรักกันมันไม่เกี่ยวหรอกมึงไม่เห็นเหรอ คนอื่นๆก็มีแฟนสวย อ้วนดำ มันก็มีแฟนสวยได้ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยอะไรเงี้ยมึงคิดมากไปเปล่าไม่พี่ผมไม่ได้คิดมากแต่ผม ชาตินี้ผมคงไม่มีแฟนหรอกไม่มีใครมาชอบผมหรอก แล้วมึงชอบใครหรือยัง พิธีด้วยอารมณ์นะครับก็มีความรู้สึกแบบ อยากระบายอะนะครับก็พูดกับพี่ชา บอกว่าจริงๆอะผมก็มีคนชอบอยู่พี่ แต่เขาก็มีแฟนแล้ว พี่ชาบอกไอ้แก้มใช่ไหม มึงชอบมันใช่ไหม พิธีก็อึ้งไปพักหนึ่งแล้วพิธีก็แบบดื่มยกดื่มยกดื่ม พี่ชาก็บอกโอ้ย ใครก็ชอบมันทั้งนั้นแหละแก้มมันหน้าตาดี สวยด้วยแล้วก็นิสัยดีด้วย แต่แปลก มันไปเลือกคนที่ไม่ดีว่ะ ไอ้ต้าคนอื่นเขาก็รู้ว่ามันมีแฟนอยู่แล้วอยู่ข้างนอก พิธีเนี่ยถือแก้วอยู่นะกำลังกระดกเนี่ย วางแก้วอย่างดังเลยปั้ง อะไรนะพี่ ไอ้ต้ามีแฟนแล้วเหรอ เออมึงจะไปพูดล่ะ มันก็เป็นเรื่องของความรักของเขาเขาเลือกกันเอง เรามันเป็นเป็นแค่คนนอก เพราะฉะนั้นมึงก็ดูอย่างห่างๆ กูพูดให้มึงฟังไม่ใช่ว่ามึงไปอาละวาดเขาล่ะมึงมึงไปบอกคนอื่นล่ะ พี่ทีบอกผมไม่ผมไม่พูดหรอกพี่แต่ผมรู้สึกว่า มันทำไมมันแย่ขนาดนั้นวะ น้องเขานิสัยดีมากทำไมมันถึงเจ้าชู้มาคบกันอะไรเงี้ยก็พูดระบายคราวนี้ก็เริ่มดื่มมากกว่าเดิม นะครับดื่ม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 มากกว่าเดิม ก็เริ่มเมา พี่ทีก็มีความรู้สึกฝังใจ แล้วก็รู้สึกว่าพี่ชาเนี่ย นะปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้พูดอะไรแบบนี้นะครับ คือพูดง่ายๆคือ พี่ชาเป็นคนพูดจริงไม่ค่อยพูดล้อเล่นไม่ค่อยพูดอะไรฮะ ก็มีความรู้สึกว่าเออพี่ชาพูดจริง หลังจากวันนั้นมาตัวพี่ทีก็พยายามไปสืบ ว่า ตัวของไอ้ต้าเนี่ย มันมีแฟนอยู่ข้างนอกจริงไหม ก็ไปถามคนอยู่คนหนึ่ง คนคนนี้ก็เป็นคนที่รู้ดีจริงๆเป็นแม่บ้านอยู่ในบริษัทนะครับ ก็จะพูดกันตรงๆแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะแบบมีขาเมาส์มีกลุ่มเมาส์มีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ไปไปไปคุย แม่บ้านกับพิธีก็สนิทกันแล้วแหละนะฮะเคยซื้อขนมขนมมาฝากกันอะไรประมาณนี้ก็ถาม ถามว่าป้าป้ารู้ไหมว่าไอ้ต้ามันมันมีแฟนอยู่ข้างนอกเหรอ เออมันมีแล้ว แฟนมันยังมารอเลยวันนั้นน่ะ ทะเลาะกันด้วย มาเห็นว่าต้ากลับบ้านช้าอะไรเงี้ยเอ้าพี่ แล้วแก้มไอ้ป้าแล้วแก้มมันรู้แล้วมันยังไงบอกก็ไม่รู้มัน ก็เห็นมันทะเลาะกับไอ้แก้มก็ร้องไห้วิ่งมาเข้าห้องน้ำป้าก็ยืนอยู่ นะครับโอ้โห พี่ทีเนี่ยมีความรู้สึกเลยแบบ เฮ้ย เรารักเขาอะแล้วอยู่ดีๆมีใครสักคนมาทำร้ายเขาอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่า รู้สึกโกรธรู้สึกแค้นมาก ฟังจากพี่ชามาก็รู้สึกได้แล้วแต่มาฟังกับป้าเนี่ย ข้อมูลแน่นนะฮะ ก็กลับมาคิด นึกในใจว่าจะทำยังไงวะ นะครับจะช่วยได้ไอ้ครั้นจะเดินไปบอกเขาก็รู้อยู่แล้วแต่เขาทำไมพลาดไปอย่างนั้นก็คิดไปเรื่อยเฉอยเลยฮะ ในมือก็หยิบโทรศัพท์มา ก็ คลิกไปเรื่อยดูไปเรื่อย จนไปสะดุดใจนะครับ กับเพจเพจหนึ่งแล้วกัน เพจเพจนี้เขาจะเขียนไว้เลย ผัวหาย เมียทิ้ง แฟนไม่รัก อะไรสักอย่างเนี่ยเขียนเป็นข้อความแบบคล้องจองกันหมดเลยเขียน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  เขาบอกเฮ้ย มันทำได้จริงๆเหรอวะ นะครับก็ตัดสินใจคลิกเข้าไปดู พอคลิกเข้าไปดูเนี่ยอ่ะมันมีข้อมูลบอกหมดเลย นะครับอยากให้ช่วยเรื่องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มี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  add ไลน์เข้ามานะครับ ก็ตัดสินใจคลิกเข้าไป นะครับคลิกเข้าไป แอดเข้าไปอยู่ในกลุ่มในเพจอะไรเขาไม่รู้ว่าไลน์หรือในเพจอะไรสักอย่างนะครับก็เข้าไปเข้าไปเขาก็รับ พอรับก็เข้าไปดูในในในกลุ่มเนี้ย ปรากฏว่ามันมีคนเนี่ยที่มันแสดงความคิดเห็นมีอะไรอะไรเนี่ยเต็มเลย มีคนมาขอบคุณอาจารย์มีคนแบบโอ้ยอาจารย์ขอบคุณมากเลยถ้าวันนั้นไม่ได้อาจารย์นะ ผมแย่เลย ไอ้นั่นก็บอก แฟนผมโดนของเนี่ยไม่ได้อาจารย์นะโหตายเลยทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ตัดสินใจทักไป นะครับทักไปเขาบอกว่า ถ้าจะทักมาคุยทางเนี้ยมันจะต้องมาหาที่ตำหนัก ถึงจะทำได้ถึงจะคุยได้เอาเรื่องอะไรก็ว่ามาส่งข้อความมาบอกนะครับ อ่าเขาก็ประเมินราคามาเลยบอกราคามาเลยนะบอกบอกบอก สุดท้ายฮะตัวพิธีอ่ะไป เดินทางไปที่นี่นะครับไปแบบเงียบๆไม่บอกใครเลย ก็เดินทางไป แล้วก็บอกว่า ผมเนี่ย รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ผู้หญิงคนเนี้ยเขามีแฟนแล้ว ผมก็รู้นะว่าเขามีแฟนแล้วแต่แฟนเขาอ่ะก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อย่างเงี้ย ผมทำได้ไหม อาจารย์ก็บอกมึงจะทำแบบไหนจะทำให้ให้มันเลิกกันหรือจะทำให้มันยังไง ผมจะทำให้ผู้หญิงคนนี้เลิกจากผู้ชายคนนี้ แล้วมารักผมได้ไหม อาจารย์บอกโอ้ยทำไมจะไม่ได้ มึงจะให้มันมากี่คนล่ะมึงให้มันรักมึงกี่คนน่ะกูทำได้หมดล่ะ อาจารย์ถ้าทำได้นะ ไอ้ที่อาจารย์เรียกมาเนี่ยผมเพิ่มให้อีก นะครับอ่ะ งั้นมึงทำตามกู มึงรู้เดือนวันเดือน อ่ะวันเดือนปีเกิดเขาไหม มึงรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขากระทำมึงรู้ว่าเขาชอบกินอะไรไหมมึงรู้อะไรไหม ไม่ยากอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้ผมหาให้ เอาแค่วันเดือนปีเกิดพอถ้ารู้เวลาตกฟากด้วยยิ่งดี นะครับแล้วรู้ว่าเขาชอบกินอะไรรู้ว่าอะไรยังไงรู้ใช่ไหมรู้ครับ เพราะว่าตัวตัวของพิธีเองเนี่ยเฝ้าดูมาตลอดนะครับว่าน้องแก้มชอบอะไรอะไรเงี้ยรู้หมดนะครับ สุดท้ายก็ได้กลับไป แต่สิ่งที่ขอมากกว่านั้นก็คือ ขอเกี่ยวกับเส้นผม ขอเกี่ยวกับเล็บขอเกี่ยวกับอันนี้มันยากนะครับซึ่งมันไม่รู้จะเอาทางไหนนะครับ ก็กลับมาพร้อมกับวันเดือนปีเกิดพร้อมกับสิ่งต่างๆมาแต่ว่าผมกับเล็บอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ได้มา อาจารย์ก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรมึงแค่มีมีรูปถ่ายมัน แล้วก็มีเส้นผมมีอะไรไม่ต้องเดี๋ยวทำให้นะครับ หายไปสองสามวัน พิธีก็เรียกพิธีกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาเป็นขวดขวดหนึ่งนะครับ เล็กกว่าขวดยานัดนิดหนึ่งนะครับเป็นขวดเล็กๆผอมๆเล็กๆนะครับเหมือนอ่าน้ำหอมที่ใส่ขวดทดลองนะฮะแบบนั้นเลยนะครับแต่เป็นสีดำๆและอาจารย์ก็บอกว่า ในเมื่อมึง เอาของมาไม่ครบ ไอการจะผูกดวงผูกจิตผูกใจผูกอะไรแบบเนี้ยมันต้องมีของครบ แล้วก็เอามึงอะเอาดวงมึงมาผูกกัน แล้วกูจะมัดให้ แต่ในเมื่อมึงมาของไม่ครบ มึงได้ไปแค่น้ำมันพายแล้วกันนะ สิ่งที่มึงต้องทำก็คือ มึงท่องคาถาแล้วมึงเอาน้ำมันพายเนี่ยไปดีดใส่เขา วันแรกไม่มีผล เอาใส่น้ำในวันที่สองเอาให้เขาดื่ม กูรับรองว่าเขารักมึงแน่ นะครับพิธีก็ดีใจ นะครับก็เก็บของเก็บอะไรจ่ายเงินจ่ายอะไรเรียบร้อยกลับมา เอายังไงดี นะในเมื่อในความรู้สึกอะคือเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้อะไรเนี่ย ก็ตัดสินใจวันนั้นนะครับก็ซื้อนะผู้หญิงเนี่ยเขาชอบกินพวกของดองฮะ ซื้อมะม่วงดองซื้ออะไรมาก็ซื้อมามันจะมีส่วนกลางฮะ จะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งนะครับเป็นส่วนกลางเวลาที่เขาพักเที่ยงทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใครที่ซื้ออะไรมาก็จะมาวางรวมกันแล้วก็มานั่งเมาส์มอยกันมานั่งกินกัน ซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้พิธีไม่เคยย่างก้าวเข้าไปนะครับเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเมาส์ชอบอะไรอยู่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าขาดความมั่นใจเวลาที่เขาแซวมาเขาอำมาเนี่ย ตัวเองไม่ทันนะครับแต่วันนั้นอ่ะมีความรู้สึกว่า เอาวะ สักครั้งหนึ่งก็ซื้อผลไม้ดองมะยมดองมาวางโอ้โห ผู้หญิงนะฮะเขาก็ชอบกินอยู่แล้วนะครับโอ้ยพี่ทีใจดีจังเลยไม่เคยเห็นพี่ซื้อมาแล้วสักครั้งหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็มีน้องแก้ม นะครับด้วย ระหว่างนั้นพี่ทีก็นั่งด้วย แล้วก็มีผู้หญิงสาวๆเขาก็แซวกันเออพี่ทีเนี่ยเดี๋ยวนี้ออกงานแล้วนะใจกล้ามากเลยนะนั่นนี่ก็คุยคุยคุยสักพักพี่ทีก็ตัดสินใจ เดินเข้าห้องน้ำฮะ บริกรรมคาถาเต็มเหนียว เอาของพวกนี้ แต้มไปเลย ตัดสินใจเดินผ่านตัวแก้ม ก็ทำท่าเหมือนตัวเองเนี่ยจะจับอะไรสักอย่างแล้วก็ปาดไปที่มือของแก้ม แล้วก็ขอโทษแก้ม นะครับ แก้มก็ไม่ได้ว่าอะไรเนื่องด้วยตัวเองก็กำลังกินอยู่อะไรอย่างนี้ก็ดังเมาส์มอยกันอยู่นะครับก็ขอบคุณพิธีด้วยที่ซื้อมานะครับหลังจากนั้นพิธีก็กลับมา แล้วก็นึกในใจว่าเอาวะขอให้สำเร็จทีเถอะ นั่งสวดใหญ่เลย วันนั้นทั้งวัน นะครับแก้มไม่เคยมามองไม่เคยมาดูเลยก็ทำงานเลิกลากันไปนะครับก็ไปกับต้าเหมือนเดิม เช้ามาอีกวันหนึ่ง อาจารย์บอกว่า ถ้าแต้มแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยให้เขากิน เอายังไงทีนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมนะครับแต่เนื่องด้วยครั้งนี้นะครับการซื้อผลไม้รวมเนี่ยมันกินกันทุกคนทำไงล่ะนะครับก็ซื้อน้ำมา ตัวน้องแก้มเองเนี่ยเท่าที่เฝ้าดูเนี่ยชอบกินน้ำมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวปั่น ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะชอบอย่างอื่นนั่นชอบกาแฟชอบอะไรกันไปนะครับ รวบรวมความกล้าตัดสินใจเทหมดขวดเลยฮะ นะครับ ซื้อน้ำมะพร้าวมาแล้วก็เทหมดขวดเลย บริกรรมคาถามาเรียบร้อยพร้อมกับ ผลไม้เต็มเลยแล้วก็มีแก้วน้ำอีก สามสี่ แก้วนะอันนี้รู้ว่าชอบน้ำส้มอันนี้ชอบกาแฟนะครับกลัวว่าจะไม่กลมกลืนถ้าให้คนเดียวนะครับก็ซื้อมาหลายแก้วนะครับ แต่มันมีแก้วหนึ่งที่เป็นน้ำมะพร้าว นะครับก็เลยบอกว่าอ้าวแก้ม พี่เห็นเองชอบกินน้ำมะพร้าวใช่ไหมอ่ะพี่ซื้อมาให้แก้วขอบคุณมากครับพี่ดีนะครับ อ่ะก็ดีใจกันทำไมพี่ไปทำอะไรมาถึงซื้อมาอ๋อพี่ถูกหวย เออพี่ก็อยากเลี้ยงน้องๆบ้างนะครับทุกคนก็มองเป็นเรื่องของ อ่ะความกลมกลืนก็ไม่ได้มี เอ่อเรื่องที่มันแปลกแตกต่างกันไปนะครับ หลังจากนั้นมาก็นะสำเร็จนั่งมองผลงานตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ใช่แล้วล่ะ ไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันใช่แล้วล่ะ นะครับ หลังจากนั้นมาทานเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย ผ่านระยะเวลาไป สามสี่ วัน ตัวของพิธีบอกว่าอาจารย์หลอกเงินกูอีกแล้ว กูคงคงพลาดแล้วคงไม่ไม่ได้เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ แต่หลังจากนั้นมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ แฟนของต้าเนี่ย เข้ามาตบ นะครับเข้ามาตบ ตัวของแก้มถึงที่บริษัทเลย แล้วก็มีเรื่องราวใหญ่โตกันทะเลาะกันในบริษัทนะครับจนฝ่ายบุคคลเรียกแก้มเข้าไป แล้วก็บอกว่ามันมีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย สรุปบทสุดท้ายก็คือ เจ้าของบริษัทสั่งให้ฝ่ายบุคคล ไล่ออกทั้งคู่เนื่องจากมีทะเลาะเบาะแว้งกันในบริษัทแล้วก็เป็นเรื่องอย่างที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจปลดพนักงานทั้งคู่ออกทั้งต้าและแก้มออก นะครับแก้มก็โดนไล่ออกเลยเนื่องจากว่าก็เถียงกันทะเลาะกันแล้วก็มีการตบตีกันนะครับ สุดท้ายต้าก็เป็นฝ่ายผิดด้วยเนื่องจากว่าตัวเองก็มีแฟนแล้วก็ควบคุมครอบครัวตัวเองไม่ได้แล้วก็ยังมีแฟนอยู่ในบริษัทซึ่งเป็นเรื่องชู้สาวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาต่อบริษัทนะครับเวลาที่มีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้นะครับเขาจะตัดไฟ จบเลยว่าเออถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทเนี่ย มันเป็นเรื่องอย่างที่ไม่ดีเพราะตัวเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วยังมามีมีอีกคนหนึ่งอีกนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จบลงด้วยกันออกทั้งคู่ ตัวพิธีเองเนี่ยด้วยความที่ตัวเองน้องเนี่ยออกไปแล้วนะครับ ก็ตามผลงานว่าไอ้น้องออกไปไหนว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ มันใช่หรือเปล่ากับการที่เราเอาไปแต้มนี้แล้วมันเกิดเพราะไอ้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับก็ตามตามตามไป สุดท้ายแล้วน้องแก้มนะ ดื่มไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลอะไร สุดท้ายตัวน้องแก้มเองเนี่ยก็ย้ายจากตรงนั้นนะครับด้วยความที่แบบตัวเองก็เจ็บช้ำน้ำใจจากการที่แบบมาตบมาตีกันแล้วไปเรื่องอับอายกับตรงนั้น ก็ย้ายออกไปแล้วก็ออกจากบริษัทออกจากที่ทำงานตรงนั้นไปออกจากห้องพักไป แล้วก็หายไปเลยปิดเบอร์โทรศัพท์ปิดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย ตัวพิธีก็บอกเฮ้ย แล้วน้ำมันพายล่ะ นะครับ อีกวันหนึ่งตัดสินใจเดินไปที่ตำหนักตรงนี้เลยแล้วก็บอกว่าอาจารย์ ไหนน้ำมันพายว่าแรงทำไมผมทำแล้วมันไม่เกิดผลอะไรไง เอ้าแล้วมึงไปทำยังไงล่ะก็ใส่ให้กินอะไรเงี้ย อาจารย์ก็หัวเราะ นะบอกว่าโอ้ย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเขาก็น่าจะมีของป้องกันตัวก็แก้ต่างไปเรื่อยๆนะครับ ตัวพิธีเองก็ไม่ยอม ครับก็ตะโกนด่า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 นะครับ คือตรงนั้นนะฮะมันก็แตกตื่นกันเนื่องจากก็มีคนมาอยู่แถวนั้นด้วยนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นอย่างนั้นไปหลอกลวงมึง มึงเอา สิ่งที่มึงคิดเลยมึงอยากได้แบบไหน พิธีก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้าอาจารย์เก่งจริงอ่ะทำให้ผมเลยมา เออทำของใส่ผมเลยผมอยากรู้อาการโดนของมันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วอาจารย์เนี่ยก็บริกรรมคาถาสวดเสร็จสับอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอกว่ามึงกลับบ้านไป มึงเจอกูแน่ นะครับหลังจากนั้นพิธีก็กลับบ้านมาบอกว่าถ้าวันนี้ผมกลับมาแล้วผมไม่ได้อะไรหรือไม่เจออะไร นะครับพรุ่งนี้เจอกัน พอตกกลางคืน คืนนั้นทั้งคืนพิธีไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยฮะ ตัดสินใจเช้ามานะครับ ไปแจ้งตำรวจ มาที่ตำหนักแห่งนี้นะครับ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โต สุดท้ายแล้วก็มีคนร้องเรียนกับตำหนักแห่งนี้อีกหลายๆคนนะครับ จนตำหนักตรงนี้ไอ้เจ้าตำหนักเนี่ยเจ้าของตำหนักเนี่ยโดนจับ ในข้อหาหลอกลวงประชาชนโน่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่พิธีได้รับมาก็คือ มันไม่ได้เกิดผลอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเอาน้ำอะไรไปให้แก้มกินนะครับ แล้วพิธีก็บอกว่า เรื่องที่ผมเล่าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีผีนะพี่เนตร แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นอยู่เนี่ยน่าจะโดนอยู่ ตำหนักที่มีของอะไรแบบนี้ มีทั้งจริงและหลอก แต่ส่วนที่หลอกเยอะมากพี่ แล้วผมก็สัมผัสกับตัวนั้นมาแล้ว แล้วทุกวันนี้ตัวผมเองก็มีแฟนแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้ใช้น้ำมันพรายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คุยกันอะไรกันสุดท้ายแฟนผมก็ อ่ะมาคบกับผมแล้วผมก็มีแฟนแล้วก็มีครอบครัวที่ดีแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ฝากเตือนกับทุกคนด้วยว่าการที่จะไปเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นเรื่องที่ผิดมากเลยนะ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ที่มันไม่มีผีแต่มันมีผีอยู่ตนหนึ่งที่หลอกเราอยู่ ก็คือไอ้เจ้าสำนักไอ้ตนนี้แหละ ซึ่งทุกวันนี้ นะฮะออกจากคุกมาแล้ว แล้วก็ยังทำเรื่องแบบนี้อยู่ ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็บอกชื่อมานะให้ผมฟังแล้วผมก็ไม่รู้จักคนนี้นะครับเพราะว่า น่าจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับเอ่ยชื่อไปก็คงไม่รู้จักนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ พิธีบอกว่าเขาก็จะไปเปิดอยู่นะเท่าที่ทราบมานะครับแล้วก็บอกว่า เรื่องราวต่างๆมันน่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับก็ฝากเรื่องนี้มานะครับมันอาจจะพลิกนะครับกับกับเรื่องที่ฟังอยู่อาจจะมองว่าน้องแก้มโดนของหรือเปล่านั่นไม่ใช่เลยนะครับซึ่ง เขาฝากเตือนมานะครับเป็นเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันพรายสายดำนะครับประมาณนี้ฮะ